บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยอบอุ่นกว่าพระเอกก็เตาปฏิกรณ์ละเทคโตไลท์สีครามแห่งรักที่พักใจ เป็นเรื่องราวของคุริฮาระ เด็กหนุ่มที่มักจะกดดันตัวเองเพื่อให้ได้เป็นที่หนึ่งอยู่เสมอทว่าเมื่อเขาขึ้นม.ปลาย เขาค้นพบว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เขาก็ยังเป็นที่สองของสายชั้น รองจากคาวาเซะเด็กหนุ่มอัธยาศัยดีที่เอาจริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนอกจากได้ที่หนึ่งตลอด แต่เท่านั้นก็มากพอแล้วที่จะทำให้คุริฮาระไม่ชอบเขาอย่างมาก เพราะฉะนั้นในวันที่เขาได้เห็นคาวาเซะนั่งที่นั่งประจำของเขาในห้องสมุดคุริฮาระก็เลยฟิวขาดด่าเพื่อนไปชุดใหญ่ ประมาณว่าเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วจะมาอ่านหนังสือทำไม ซึ่งแน่นอนว่าคาวาเซะก็ของขึ้นเหมือนกันเพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรให้เลยทำไมเขาต้องมาโดนด่าแบบนี้ แต่ยิ่งได้สังเกตคุริฮาระคาวาเซะก็ยิ่งเห็นว่าคนคนนี้ไม่ทำอะไรเลยนอกจากอ่านหนังสือ คือไม่กินไม่นอนหายใจเข้าออกเป็นท่องหนังสือ คือแทบจะล้มพับลงไปตรงนั้นแล้วคาวาเซะที่เป็นพี่ชายคนโตเป็นลูกชายคนโตที่คอยดูแลทั้งน้องๆแล้วก็แม่ที่ต้องออกไปทำงานอยู่ตลอด ก็เลยอดไม่ได้ที่จะเข้าไปดูแล คือไม่อยากให้เขาเหนื่อยไม่อยากให้เขาเสียใจ คือเรื่องเนี้ยมันเป็น trope แบบเมะหมาโกลเด้นกับเคแมวดำในตำนานคือดีมากน้องคุริฮาระนี่ก็คือแบบขู่แง้วแง้วพองขนใส่เขาตลอด แต่ก็แพ้ความอ่อนโยนไง และความกลมกล่อมของเรื่องเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่คุริฮาระได้รับการช่วยเหลือจากคาวาเซะแต่ตัวคาวาเซะเองที่ดูมีความเป็นผู้นำเป็นเสาหลักของบ้านที่อยากให้ทุกคนพึ่งพาเขาได้ ก็เลยกลายเป็นคนที่มีบุคลิกแบบที่ปฏิเสธใครไม่เป็นทุกคนก็มาขอความช่วยเหลือจากเขา ก็ได้น้องแมวดำของเราเนี่ยแหละช่วยปรับสมดุลให้ คือเรารู้สึกว่าสิ่งที่ทั้งสองคนต้องเจอในฐานะเด็กนักเรียนอ่ะมันก็มีความ real อยู่พอสมควร มันเลยมีความรู้สึกว่ามันแบบ relate ได้มีความเป็นวัยเรียนจริงๆ โดยเฉพาะอย่างน้องคุริฮาระกับปัญหาเรื่องการเรียนของเขาเนี่ย แต่ทั้งสองคนก็คือแบบเหมือนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะเป็นธงเขียวของกันและกัน อ่านไปมันเลยจะมีความแบบใจฟูมาก ใครที่ชอบความแบบ soft ใสวัยเรียนหน่อยตัวละครดูมีมิติไวบ์ความสัมพันธ์ชวนให้อมยิ้มคือเรื่องนี้เลย เรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของพี่เน็ตนะคะ เป็นเน็ต BL เป็นเล่มเดียวจบค่ะ